ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเราทุกคนให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป นะคะ
เอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก พระหัตถ์ของพระยาเวห์มาอยู่เหนือข้าพเจ้า แล้วพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมาด้วยพระวิญญาณของพระยาเวห์ และวางข้าพเจ้าไว้กลางหุบเขาที่มีกระดูกเต็มไปหมด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปรอบๆกระดูกเหล่านั้น ดูสิ มีกระดูกมากมายเหลือเกินบนพื้นหุบเขา และนี่แน่เป็นกระดูกที่แห้งมากๆ แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย กระดูกเหล่านี้จะมีชีวิตได้ไหม แล้วข้าพเจ้าทูลตอบว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่า จงเผยพระวจนะต่อกระดูกเหล่านี้ และกล่าวกับพวกมันว่า กระดูกแห้งเอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แก่กระดูกเหล่านี้ว่า ดูสิ เราจะนำลมหายใจเข้าไปในพวกเจ้า และเจ้าจะมีชีวิต เราจะใส่เส้นเอ็นไว้บนพวกเจ้า และจะทำให้มีเนื้อขึ้นมาบนเจ้า และเอาหนังหุ้มเจ้า และบรรจุลมหายใจในเจ้า แล้วเจ้าจะมีชีวิต แล้วพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ด ข้อที่เจ็ด ถึงข้อที่สิบ ข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะตามที่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชา และเมื่อข้าพเจ้าเผยพระวจนะอยู่นั้น ก็มีเสียง และดูสิ เป็นเสียงสั่นรัว พวกกระดูกเข้ามาหากัน กระดูกกับกระดูก และเมื่อข้าพเจ้ามองดู ก็เห็นมีเอ็นบนพวกมัน เนื้อก็ขึ้นมาบนกระดูก และหนังก็มาหุ้มมันไว้ แต่ไม่มีลมหายใจในนั้น และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเผยพระวจนะแก่ลมหายใจ บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะเถิด จงกล่าวกับลมหายใจว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ลมหายใจเอ๋ย จงมาจากลมทั้งสี่ มาหายใจเข้าไปในคนที่ถูกฆ่าพวกนี้ เพื่อให้เขามีชีวิต แล้วข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะตามที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพเจ้า และลมหายใจก็เข้ามาในร่างเหล่านั้น พวกเขาก็มีชีวิต และก็ยืนขึ้นด้วยเท้า เป็นกองทัพใหญ่โตมากจริงๆ อิสยาห์บทที่สามสิบสอง ข้อที่สิบห้า ถึงข้อที่ยี่สิบ จนกว่าจะทรงเทพระวิญญาณจากเบื้องบนลงมาบนเรา และถิ่นทุรกันดารจะกลายเป็นสวนผลไม้ และสวนผลไม้นั้นจะถือเสมือนว่าเป็นป่า และความยุติธรรมจะอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และความชอบธรรมพักอยู่ในสวนผลไม้ ผลงานของความชอบธรรมจะเป็นสันติสุข และผลลัพธ์ของความชอบธรรมคือความเงียบสงบ และความวางใจเป็นนิจ ชนชาติของข้าพเจ้าจะอาศัยในชนชาติของข้าพเจ้าจะอาศัยใน ที่อยู่แห่งสันติสุข ในบ้านเรือนปลอดภัย และในที่พักสงบ แม้ป่าพังทลายเมื่อลูกเห็บตก และเมืองจะยุบลงอย่างสิ้นเชิง ความสุขจะมีอยู่กับพวกท่านที่หว่านอยู่ข้างห้วงน้ำทั้งปวง ผู้ปล่อยให้ตีนวัวและตีนลาอยู่อย่างอิสระ ลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบห้า พระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่า โอ คนโง่เขลาและมีใจเฉื่อยช้าในการเชื่อฟังถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้นครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง โดยพระเจ้าทุกอย่างก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราระมัดระวังชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราก็คือเราจะไม่ให้จิตวิญญาณของเรา ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราแห้ง เราจะไม่เป็นลูกของพระเจ้าหรือว่าเป็นคริสเตียนที่กระดูกแห้ง แห้งก็คือตาย ตายฝ่ายวิญญาณก่อนที่จะตายมันก็เริ่มตั้งแต่ชีวิตตกต่ำฝ่ายวิญญาณ เราตอบสนองพระคำก็ไม่ได้ เราอธิษฐานก็ไม่ได้ เรานมัสการก็ไม่ได้ ฟังพระคำก็ฟังไม่ได้ อย่าคิดเกี่ยวกับงานรับใช้เลย เราอธิษฐานนมัสการฟังพระคำพระเจ้าไม่ได้ เราจะไปประกาศได้ยังไง เราจะไปรับใช้พระเจ้าได้อย่างไร ถึงทำได้มันก็แห้ง มันไม่มีฤทธิ์ ไม่ออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นมันมีอิทธิพลต่อชีวิตของการเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียน เราอย่าปล่อยให้ตัวเองมีชีวิตที่ตกต่ำฝ่ายวิญญาณ มีชีวิตที่สารวันเตี้ยลงในฝ่ายวิญญาณ เช็คดู เรารู้ได้ว่าบรรยากาศตอนนี้เรากระดูกแห้งหรือเปล่า เราตื่นเต้นในการอธิษฐานไหม เราตื่นเต้นในเรื่องการนมัสการไหม เราไปมีวิญญาณของโลกมากกว่าไหมฟังพระคำก็หงุดหงิดฟังไม่ได้ มีแต่ชั่วโมงเร่งรีบที่จะไปทำอย่างอื่น แล้วก็การรับใช้ก็ไม่ต้องพูดถึง เราจะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจในการรับใช้ เราก็จะอยู่แบบแห้งๆ ฟังพระเจ้าก็ไม่ได้ไม่พอ คนที่กระดูกแห้งก็คือจะหาช่องทำบาป ไม่มาคริสตจักร เพราะว่าการมาคริสตจักรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรืออยู่ฝ่ายมารหรืออยู่ฝ่ายไหน เราจะต้องแสดงตัวยืนยันตัวตนว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า เรารักพระเจ้าจนเราลงทุนจ่ายราคาที่จะมาโบสถ์เราก็มาด้วยใจชื่นชมยินดีด้วย นี่คือคนที่มีไฟ คนที่มีชีวิต คนที่มีความเชื่อที่สดใหม่ ไม่แห้ง ถ้าเรามีไฟ เราจะหาช่องทางที่จะมาคริสตจักรที่จะมาผูกพันกับคริสตจักรเราก็มารับใช้ และเราก็จะหาช่องทางในการอธิษฐานส่วนตัวอ่านพระคำฟังเทศนากินอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะไม่ตายฝ่ายวิญญาณเพื่อชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำฝ่ายวิญญาณ นะคะก็เช็คดูว่าเรามีพฤติกรรมแบบไหน หลายคนเคยได้ยินได้ฟังพระวจนะ ตอนนี้ก็เราอาจจะสามารถอ้างพระคัมภีร์ แต่เรากลับใจมาหาพระเจ้าไม่ได้ เราอาจจะสารภาพบาปได้ แต่เรากลับใจใหม่ไม่ได้เลยการสารภาพของเราก็ไม่มีประโยชน์ สารภาพแล้วก็ไปทำใหม่สารภาพแล้วก็ไปดำเนินชีวิตแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนเราจะไม่เหมือนเดิม พระเจ้าเหมือนเดิมได้แต่การเป็นคริสเตียนเนี่ยเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่ามันจะกลับไปหาวิญญาณตัวเดิมเดี๋ยวเราก็จะได้ตกที่นั่งร้ายกว่าเดิมในพระคำของพระเจ้าก็บอกเมื่อเราตายฝ่ายวิญญาณบ้านกว่าตกแต่งเอาไว้อย่างสะอาดแต่ไม่มีพระเจ้าไม่มีเจ้าของมารมันก็วนๆเวียนๆมันก็เสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ แล้วมันก็เข้ามามันไปไม่ไกลมารซาตานนี่วนๆเวียนๆค่ะเรารักพระเจ้ามันก็ออกไป มันก็จะมาวนดูอีกว่าเรายังรักพระเจ้าอยู่ไหมเรายังมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราไหม หัวใจของเราเนี่ยนะมีพระสิริมีพระคำมีพระวิญญาณ มีเจ้าของหัวใจก็คือมีพระเจ้านั่งบัลลังก์ใจของเราอยู่หรือเปล่าหรือมีแค่แต่คำพูดหรือเป็นความสามารถที่เราเคยได้ยินได้ฟังพระคำได้เราก็จำได้แต่เรากลับใจไม่ได้อันนี้อันนี้คือเคยแบ่งปันมาแล้วว่ามันมีความเชื่อหลายอย่างความเชื่อทั่วๆไปความเชื่อเชื่อเรารอดก็คือเชื่อในพระเยซู นะคะเชื่อแบบปีศาจก็คือรู้พระคัมภีร์แต่ว่ากลับใจไม่ได้ก็คือมารนี่แหละมารเคยอยู่สวรรค์แล้วก็ตกลงมาเพราะว่าความเย่อหยิ่งอยากเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนความเย่อหยิ่งก็ทำให้เราแห้งได้ ขอบคุณพระเจ้าที่เราสนใจในการที่จะอธิษฐานนมัสการ กินอาหารถ้าเราไม่กินอาหารก็คิดเอาเองนะคะ แม้ว่าเราจะมีบางเวลาที่เราลดอาหาร แต่ว่าเรายังก็ต้องการอาหารที่เป็นประโยชน์เพื่อสุขภาพของเราด้วย เราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่กินเลยใช่ไหมคะคนที่ต้องการหุ่นดีหุ่นเฟิร์มอะไรประมาณนี้เขาก็ยังต้องการอาหารที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไม่กินเลย เลือกอาหาร ที่จะเข้ามาในร่างกายที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นการที่เรารับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณมีประโยชน์เสียทุกทาง ฝึกฝ่ายวิญญาณมีประโยชน์เสียทุกทาง การออกกำลังกายก็ได้ประโยชน์เมื่อเราออก แต่ก็ไม่เท่ากับการที่เราได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝึกออกกำลังกายในฝ่ายวิญญาณ ฝึกฝ่ายวิญญาณ ชีวิตของเราจะไม่เฉยชา จะไม่นิ่งเฉย จะตื่นเต้นกับพระวิญญาณ ตื่นเต้นกับความเชื่อ นะคะ เราจะตื่นเต้นกับการงานของพระเจ้า อยากพูดเรื่องพระเจ้า เมื่อเรานมัสการพระเจ้า เราก็ต้องการพระคำ เราต้องการอยากจะฟังเสียงของพระเจ้า เราจะไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง โอ้วันนี้ไม่มีเวลาอ่านพระคัมภีร์ แล้ววันพรุ่งนี้ วันนี้ไม่มีเวลา แต่เรามีเวลาเรื่องโลก เรื่องเนื้อหนังทุกอย่าง มีเวลาหาเงิน มีเวลาทำงาน มีเวลานะสนใจเรื่องโลก แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ นะก็ ให้เรารู้ว่ามันเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อเราเป็นคริสเตียนเฉยชา นิ่งเฉยต่อเจ้า การเย็นชาต่องานของพระเจ้า หัวใจของเราจะเต็มไปด้วยวิญญาณของโลก ตื่นเต้นกับโลก แต่หัวใจของเราเฉยชาเย็นชากับพระเจ้า นะคะ วันนี้เราต้องตรวจสอบ เป็นเรื่องที่สำคัญพระเจ้าให้พูด เรื่องนี้เพื่อจะเตือน เตือนฉันด้วย พี่น้องด้วย เตือนให้เราเนี่ยระมัดระวัง เพราะทุกวันนี้เราก็ทราบดีว่าคนในยุคสุดท้ายเขาจะเป็นเช่นไร เพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบจิตวิญญาณของเราด้วย ไม่เพียงแต่ตรวจสอบกระเป๋าเงินของเรา ตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ เวลาจะขับรถออกจากบ้านเรายังเช็คเลยว่ามีน้ำมันไหม จะไปจอดกินข้าวลิงตรงไหน เราก็ต้องตรวจสอบกระเป๋าเงินของเราว่าเราจะไปไกลขนาดไหน นี่เป็นเรื่องที่ทุกคนทำอยู่แล้ว เข้าใจดีด้วย วันนี้เรื่องฝ่ายวิญญาณเราต้องไม่ละเลย เราอย่าชะล่าใจ อิสราเอลเป็นแบบอย่าง เขาปล่อยปละละเลยจนทำให้เขากระดูกแห้ง เสื่อมถอย หลงหาย ถูกขับออกไปโดยวิญญาณชั่ว ต้องต่อสู้กับโอ้สิงสาราสัตว์ <laughs> วิญญาณชั่วนั่นเอง เพราะฉะนั้นในลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบห้า เราจำเป็นจะต้องตอบสนองพระคำ ตอบสนองผู้ที่พระเจ้าได้ส่งส่งเข้ามาเตือนเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้ผู้ประกาศ ไม่ว่าจะเป็นผู้เผยอัครทูต หรือจะเป็นพี่น้องคริสเตียนที่รักพระเจ้าแล้วเขาน่ะเป็นห่วงเป็นใยเรา แล้วเขาก็ทั้งอธิษฐานเผื่อทั้งโทรหาคุณ ทั้งชวนคุณมาโบสถ์ทั้งชวนคุณมารับใช้ ทั้งน่ะเตือนเราให้เราระมัดระวังใช้ชีวิต อย่าให้ชีวิตของเราตกต่ำฝ่ายวิญญาณ ให้เราเห็นคุณค่า อย่าไปโกรธเขา อิสราเอลเนี่ยพระเจ้าเตือนแล้วเตือนอีกเตือนจนจนเขาเกลียดคนเตือนเกลียดกระทั่งพระเจ้าและในที่สุดอยู่บาบิโลนคิดว่ามีเงินมีทอง ยอมเป็นทาสเพื่อจะได้เงินได้ทอง แต่ไม่ได้ใส่ใจสนใจกระดูกแห้งไม่ได้ใส่ใจเรื่องฝ่ายวิญญาณนั่นเองอิสราเอลจึงถูกกวาดไปเป็นเชลยอยู่บาบิโลนคำว่าเชลยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสรีภาพมีแต่เขาสั่ง มารซาตานเนี่ยจะสั่งเราไปโน่นไปนี่ไปทำบาปไปทำมิดีมิร้ายมีแต่วิญญาณทนทุกข์มีแต่ความดิ้นรนที่จับลมจับแรง ไม่ได้อะไรหรอกสุดท้ายก็มาจบชีวิตไม่ดี เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ตัวอย่างเราชัดเจนเมื่ออิสราเอลดื้อเมื่อไหร่กบฏเมื่อไหร่กระดูกแห้งเมื่อไหร่ ไม่สนใจพระเจ้าเมื่อไหร่ชีวิตของเขาก็ถูกกวาดชีวิตของเขาก็ตกเป็นเชลยแต่พระคัมภีร์เตือนหรือยกตัวอย่างให้เราได้เห็นเนี่ยเหมือนบุตรน้อยหลงหายเนี่ยเชื่อเถอะถ้าเราไม่ใส่ใจคำเตือนเราจะเป็นคนนั้นแหละบุตรน้อยหลงหาย เราจะได้กินข้าวกับหมู นะไม่ได้แช่งนะพระคัมภีร์บอกฉันด้วยพี่น้องด้วยเราจะต้องใส่ใจสนใจจิตวิญญาณของเราเป็นอันดับที่หนึ่ง ไม่ใช่ไปสนใจเงินและทองอันดับที่หนึ่งไม่ใช่ไปสนใจชีวิตอยู่ดีกินดีแต่กระดูกแห้งฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าเพื่อเราจะเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูเราขับผีได้เราก็สามารถที่จะครอบครองได้ถ้าผียังอยู่กับเรา ยังไงก็แพ้อยู่ดี ไม่รู้มันจะฆ่าเราวันไหน ไม่รู้มันจะจัดการสั่งเก็บเราวันไหน วันนี้พระเจ้าเท่านั้นเป็นความรัก พระเจ้าทรงรักเราจริงๆรักจริงๆจนมาตายที่กางเขนสัญลักษณ์การตายของพระเยซูคริสต์บ่งบอกว่าพระองค์รักเราด้วยชีวิต ใจแล้วค่ะไม่มีใครรักเราเท่ากับพระเจ้านะคะ คิดดีๆเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เราเนี่ยกระดูกแห้งเฉยชาเย็นชากับพระเจ้าถูกตัดขาดจากพระเจ้าและมารซาตานก็เล่นงานเรา อย่าไปเชื่อใจตัวเองอย่าไปเชื่อใจมนุษย์อย่าไปเชื่อใจเจ้านายอย่าไปวางใจในทรัพย์สมบัติ พระเจ้าสั่งให้เราจงวางใจในพระเจ้า อย่าว่าแต่ว่ามนุษย์คนอื่นเลยตัวเราเนี่ยพระเจ้าก็ยังบอกเลยว่าอย่าวางใจตัวเอง อย่าคิดว่าเราฉลาด แต่จงยำเกรงพระเจ้าเพราะเราไม่รู้อนาคต เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวันนี้เราจะเจออะไร เอาตรงๆเพราะฉะนั้นพระเจ้าห่วงใยเรามากกว่าตัวเราห่วงใยตัวเอง พระเจ้าห่วงใยลูกของเรามากกว่าเราห่วงใยลูกของเราพระเจ้าห่วงใยชีวิตของเราให้เราเชื่อสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้ารักเรา และสิ่งแย่ๆไม่ได้มาจากพระเจ้า แม้ว่าเราจะเจอสิ่งที่แย่แต่เมื่อเราพึ่งพระเจ้าเมื่อไหร่สิ่งแย่มันจะออกไป โดยพระเจ้าทุกอย่างก็เป็นไปได้ จัดเวลาจัดตารางเพื่อพระเจ้าด้วยนะคะ เพื่อเราจะไม่เป็นคนกระดูกแห้ง เช็คดูความเชื่อเรายังมีความเชื่ออยู่ไหมถ้าเรายังเหลืออยู่กระตุ้นส่วนที่เหลืออยู่ให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ จงมีความหวังในพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ เราจะต้องเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ อวยพรตัวเองอธิษฐานเผื่อตัวเองแล้วก็ระลึกถึงพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้อย่าสิ้นหวัง อย่าปล่อยให้ตัวเองตาย อย่าไปทำบาป อย่าไปดิ้นรนทำบาป ดิ้นรนจับลมจับแล้ง เมื่อเราติดตามพระเจ้าพระเจ้าบอกเราทำอะไรเราก็ทำเถอะ ในเอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ดข้อสี่ข้อห้าให้คุณโยเซฟอ่านข้อสี่ข้อห้านะคะ
เอเสเคียลบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ ห้า พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเผยพระวจนะต่อกระดูกเหล่านี้ และกล่าวกับพวกมันว่า กระดูกแห้งเอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แก่กระดูกเหล่านี้ว่า ดูสิ เราจะนำลมหายใจเข้าไปในพวกเจ้า และเจ้าจะมีชีวิต ครับ
ค่ะขอบคุณมากเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา เราจำเป็นจะต้องเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าเมื่อเราเชื่อมต่อกับพระเจ้า เราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้เราไม่สิ้นหวัง เราจะไปต่อกับพระเจ้าก็คือการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังผู้เผยพระวจนะ เชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่ต่อต้านพระเจ้าเราจะไม่เถียงพระเจ้าเราจะยอมจำนนต่อพระเจ้า ต้องฟังพระเจ้า เลือกคบคนที่เชื่อฟังพระเจ้า เลือกคนที่ทำตามพระคำพระเจ้า เลือกฟังคนของพระเจ้าที่เขาต้องการให้เราเจริญขึ้นอย่าไปฟังคนที่ชวนเราทำบาปหรือชวนเราออกจากทางพระเจ้ายิ่งจะทำให้เราตายเรากำลังโดนยาสั่งตาย <laughs> ก็ให้เรารู้ว่าเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็เอเสเคียลพระเจ้าพาเขาไปเจอกระดูกแห้ง และพระเจ้าก็ถามเขาว่า กระดูกแห้งเหล่านี้จะมีชีวิตได้ไหมวันนี้พระเจ้าก็ถามเราว่ากระดูกแห้งของเราจะมีชีวิตได้ไหม พระเจ้าก็ถามคริสเตียนทุกคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ให้เราตอบพระเจ้าเอง พระเจ้าไม่ได้ถามแต่ผู้เผยพระวจนะ พระเจ้าถามเราด้วยถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าอยู่เราก็จะไม่ต่อต้านพระคำเราก็ยังจะเดินตามพระเจ้าเราจะไม่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย มารซาตานจะแตะต้องเราไม่ได้เราจะฟื้นขึ้นมาได้โดยพระคุณความรักของพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะ เราทั้งฉันด้วยพี่น้องด้วยผู้รับใช้พระเจ้าธรรมิกชนทุกคนเราจำเป็นจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าต่อไปเราจะไม่ต่อต้านพระเจ้าเราจะอธิษฐานนมัสการเราจะตื่นเต้นกับบรรยากาศฝ่ายวิญญาณ เมื่อพระเจ้าสั่งให้เราเผยพระวจนะให้กับตัวตนคริสเตียนเนี่ยถ้าชาวโลกเนี่ยเขาจะบอกว่าพูดบวกแต่คริสเตียนเนี่ยก็คือพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าทุกคนเผยพระวจนะให้ตัวเองได้แต่เราไม่ใช่ผู้เผย นะคะเพราะว่าพระวิญญาณอยู่กับเราเราก็จะเป่าประกาศถ้อยคำที่พระวิญญาณเปิดเผยสำแดง ถ้าบางคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่และพระเจ้าบอกว่าวันนี้เราจะรักษาเจ้า เพราะว่าเราติดสนิทเราอธิษฐานเรานมัสการเราให้คุณค่ากับการเข้าเฝ้าพระเจ้า หรือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้า เราก็พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อให้กับตัวตนของเราคนที่เจ็บป่วยนะคะเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อคุณจะหายโรค ไม่เพียงแต่เรารอผู้เผยพระวจนะหรือผู้รับใช้พระเจ้า หรือหัวหน้าเซลล์หรือพี่น้องคริสเตียนที่รักพระเจ้าเท่านั้นแต่เราจะต้องเป็นคนเริ่มก่อน เราไม่อยากป่วย เราต้องดิ้นรนต่อต้านต่อสู้แล้วทำไมเราต่อสู้เพราะว่ามันไม่ดีไง มันทนทุกข์ไงมันทรมาน เราก็ต้องขับมันออกไปทุกวันจนกว่ามันจะหาย เพราะฉะนั้นถ้าพระคำของพระเจ้าสั่งให้เราทำอะไรทำไปทำไปเถอะ เราต้องอ่านพระคำนี่แหละทำไมเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าอธิษฐานอ่านพระคำเพราะว่าพระคำเป็นมรดกของพวกเราเราอาจจะไม่มีนาเราอาจจะไม่มีพ่อแม่รวยเราอาจจะไม่มีตระกูลสูงส่งเกิดมาในตระกูลที่มีเงินมีทองเยอะแต่ให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าของเราเนี่ยตระกูลสูงที่สุดแล้วอย่าไปน้อยใจกับตระกูลของเราเลย วันนี้ก็ขอให้เราที่จะเผยพระวจนะให้กับตัวตนของเราแล้วเราจะเผยได้ยังไงก็คือเราติดสนิทกับพระวิญญาณเราติดสนิทกับพระเจ้าเราศึกษาเราอ่านพระคำเราฟังพระคำเราหิวกระหายนี่แหละ เมื่อเราหิวกระหายพระเจ้าจะมาหาเรา พระเจ้าจะพูดกับเราพระเจ้าจะตรัสกับเราพระเจ้าจะไม่ได้ตรัสแต่กับผู้เผย พระเจ้าจะพูดกับลูกเราเป็นลูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบจิตวิญญาณของเราก่อนโดยการหิวกระหายหาพระเจ้าเราจะไม่เป็นคริสเตียนกระดูกแห้ง เราต้องคุยกับพระเจ้าเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราต้องมีความสัมพันธ์กับพี่น้อง เราอย่าไปฟังคนข้างนอกจนเราเนี่ยสูญเสียการเจิม แห้งแล้งเราก็ตกต่ำฝ่ายวิญญาณ มันเป็นเรื่องที่เราไม่รับผิดชอบตัวตนเราไม่เห็นคุณค่าพระเจ้าเลยเราปล่อยให้ตัวเองตายเราปล่อยให้ตัวเองแห้งเราปล่อยให้ตัวเองเนี่ยตกต่ำย่ำแย่ ฟังดีๆแม้แต่คนมีเงินถ้าคุณปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นกระดูกแห้งคุณจะถูกสาปแช่งมารซาตานจะเข้ามาในบ้านของคุณสิ่งที่คุณมีมันจะไม่เหลือเลย พระเจ้าบอกว่าจะไม่มีการปกป้องถ้าเราไม่ได้ขอให้พระเจ้าปกป้องสิ่งที่เรามีมารซาตานมันจะละเลง วันนี้เราต้องการผู้ปกป้องที่รักเราไม่เคยอิจฉาเราและเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นบิดาในสวรรค์พระองค์ไม่ต้องการให้เราตกต่ำย่ำแย่พระเจ้าต้องการให้เราได้สิ่งที่ดีมีสุขภาพดีวิถีเลิศเพราะฉะนั้นเราต้องผูกพันกับพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญกับความยากลำบากเราต้องเชื่อพระเจ้าต่อไปไม่ต่อต้านพระคำไม่ต่อต้านคริสตจักรไม่ต่อต้านคนที่รักพระเจ้าไม่ต่อต้านของประทานต่างๆไม่ต่อต้านพระคำเกี่ยวข้องกับเรื่องการถวายด้วยคริสตจักรถ้าเราอยากจะรวยนะคะเราต้องไม่ลืมการถวายการถวายสิบลดไม่ได้ทำให้เรายากจนแต่ทำให้เราเจริญถ้ามีเรื่องนี้เราก็ต้องทำด้วยไม่เพียงแต่รักพระเจ้าไม่เพียงแต่ประกาศไม่เพียงแต่เราอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเราต้องหว่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เรารู้ว่าการถวายไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย เราทำตามพระคำของพระเจ้าถ้าเราเชื่อฟังพี่น้องจะไม่ยากจนเราจะรวยขึ้นเราจะมีสุขภาพดีด้วยนะพระเจ้าจะระลึกถึงแม้แต่คนใจดีเป็นคนแบ่งปันให้คนอื่นพระเจ้าจะระลึกถึงท่านเพราะว่าเมื่อพระเจ้าปล่อยทรัพย์ให้ท่านเมื่อพระเจ้าปล่อยเงินและทองให้ท่านท่านเป็นคนใจกว้างเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนชอบช่วยเหลือเหมือนพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ขี้เหนียวพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชอบแบ่งปันนี่คือพระเจ้าของเราเพราะฉะนั้นให้เราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าแม้ว่าเราฟังพระคำแล้วก็เนื้อหนังเราก็รู้สึกว่ามันไม่ตอบสนองแต่เราตัดสินใจเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าจะสร้างชีวิตใหม่จะให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปดก็บอกกับเราใครก็แล้วแต่ที่อ่านและไตร่ตรองตรึกตรองพระวจนะคิดแล้วก็เชื่อแล้วก็ทำตามพระวจนะคนเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จทั้งมั่นคงทั้งประสบความสำเร็จไม่สำเร็จวันใดก็วันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รักพระเจ้าฟังคำสอนเยอะๆแล้วก็เคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราจะไม่แห้งพระเจ้าบอกให้เรามาหาพระเจ้าก็มาอย่าปล่อยให้ตัวเองแห้ง บอกให้เข้าเซลล์ก็เข้าบอกให้นมัสการก็นมัสการบอกให้เราประกาศเราก็ประกาศบอกให้เราถวายเราก็ถวายด้วยใจยินดีเพราะสิ่งที่เราทำตามที่พระเจ้าบอกเราเราจะรับพระพรชีวิตของเราจะ balance จะสมดุลโอเคเวลาหมดหมดเวลาต้องอำลาคุณผู้ฟังละเดี๋ยววันข้างหน้าก็จะสอนต่อและเราก็จะมาเจริญขึ้นด้วยกันนะเหมือนที่ท่านนักทูตแบ่งปันว่าการที่เราฟังพระคำการที่เรานะฟังผู้เผยวจนะการที่เราพูดภาษาแปลกๆเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางถ้าเราทำจริงๆนะคะนอกจากว่าเราจะไม่ทำถ้าคนที่ทำตามพระคำเจริญแน่ๆให้เราพูดให้เราปฏิบัติตามให้ได้แค่นั้นแหละ สิ่งที่พระเจ้าตรัสมันจะเกิดขึ้นจริงๆพูดพระคำอย่างต่อเนื่องพูดไปท่ามกลางสถานการณ์ลบๆพูดลบมารทำงานพูดพระคำพระเจ้าทำงานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะขอพระเจ้าอวยพรพวกข้าพงทั้งหลายที่เราจะสนใจใส่ใจเรื่องจิตวิญญาณอันดับต้นๆเพราะว่าชีวิตที่แท้จริงก็คือจิตวิญญาณถ้าจิตวิญญาณของเราออกจากร่างเมื่อไหร่ร่างกายก็ไม่มีประโยชน์วันนี้พระเจ้าให้ความสำคัญกับวิญญาณเราจำเป็นจะต้องกระตุ้นส่วนที่เหลืออยู่นั้นให้ลุกขึ้นหิวกระหาย ตอบสนองพระคำตอบสนองพระวิญญาณและตอบสนองถ้อยคำที่มีการเจิมเราจะเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเชื่ออย่างต่อเนื่องรับใช้พระเจ้าอย่างต่อเนื่องมาโบสถ์อย่างต่อเนื่องถวายอย่างต่อเนื่องรับใช้อย่างต่อเนื่องกระตือรือร้นในการที่จะเข้ามาหาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องแล้วพระเจ้าจะทำงานอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันยิ่งมารซาตานขัดขวางทำให้เราเจออุปสรรคปัญหาเรายิ่งต้องรักพระเจ้าเรายิ่งต้องเข้าใกล้พระเจ้าเรายิ่งต้องพึ่งพาพระเจ้าและเราจะชนะแน่นอนขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนค่ะ พระเจ้าอวยพร
อวยพรค่ะ ชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรเราทูต
อัครทูตผู้เผย และพี่น้องทุกท่านค่ะ
พระเจ้าอวยพรผู้คุยและพระทูตพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะพระเจ้าทรงกำลังพระเจ้าปกป้องคุ้มครองค่ะ
จ้า